อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้พันก๊อบครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วย นะจ๊ะ ก็ไปครับไปดู Lucky Time กันหน่อยครับรอบเที่ยงของวันนี้ นี่เฮียหมีเป็นคนแจ้งนะครับก็ เลือกแปะเลยเพื่อนเลือกแปะเพราะว่าเกมอื่นขออนุญาตไม่ไปแล้วกันนะครับนี่ ดูดิ <laughs> ขอเปลี่ยนมาจัดแปะหน่อย คือเมื่อวาน เอ้ยไม่ใช่สิเมื่อวานผมเล่นแล้ววันนี้ผมเพิ่งได้ลงคลิปนะครับเพราะว่ามันลงไม่ได้เมื่อวานเนาะก็ มีหลายๆคนคอมเมนต์บอกสูตรกันเยอะแยะมากมายเพื่อนๆครับ มีอันนึง เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับวันนี้วันนี้ผมเอามาลงนะ คือมันมันเสียนะครับ มันมันโดนกินไปแล้วก็ เอ่อ เอฟ ซี ก็เลยคอมเมนต์มาให้ เทคนิคต่างๆเยอะมากมายครับมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือก็บอกว่าให้ดูตัวตัว scatter นะครับถ้าอยู่ช่วงล่างก็ให้หมุนวงล้อล่างอยู่แถวบนก็ให้หมุนวงล้อบนเดี๋ยวเราไปดูครับว่า ได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับเออ นะครับก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับอย่าลืมไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามแต่อย่างใดรับชมเพื่อความ บันเทิงเท่านั้น นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปที่เกมอาแปะนะครับ นี่ครับเอามา ห้าพัน นะครับ <coughs> คือ จะบอกว่า สูตรนี้ได้ผลหรือไม่ได้ผลนี่เดี๋ยวต้องลองก่อนนะครับมันมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะแต่ว่ามันน่าสนนะครับเนี่ยครับพอเราซื้อนะ scatter อยู่ล่างหมดเลยไหมสี่ตัว นะครับเราก็หมุนเฉพาะตัวล่างอย่างเดียวนะครับหมุนวงล้อล่างอย่างเดียวคือมันแยกกันแค่ แถวบนอะแถวบนถ้า scatter มาแถวบนก็หมุนวงล้อบนถ้า scatter อยู่ใน หก แถวล่าง นะครับหกแถวแนวตั้งอ่ะก็หมุนเฉพาะวงล้อล่างนะครับ คือ อย่างหนึ่งที่เขาบอกมานะว่าถ้าเราหมุนผ่านอ่ะมันจะไม่ไม่ค่อยขาดทุนนะครับมันก็มีคำนวณคืนมาให้เราประมาณนั้น เออแล้วก็ตกดำก็ยากด้วยโอ้โหสวย นะครับเดี๋ยวทดลองให้ดูแล้วกัน เนาะแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าตอนนี้คูณสิบหกมาดีทุกคนครับ เข้าทางเลยเนาะ แล้วผมก็แพ้บ่อยด้วยตรงนี้โอ้โคตรเกลือ คือสูตรที่เล่นมามันไม่ได้ผลเลยนะครับ <laughs> โคเละโคเละรู้จักไหมคำว่าโคเละ ปาบสวยๆ โอ้โหเฮ้ยไม่ขาดทุนแล้วว่ะ อือหือมาเจ็ดร้อยห้าสิบครับ โอ้ยอีแปะนอน สามพันสี่ร้อยสี่สิบโอ้โหเรียบร้อยทุกคนครับ มาเอ้ย อุตะ เก้าพันหกเลยทุกคนครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแบบแบบนี้ต้องต้องมีแก้มือต้องมีแก้มือต้องลองดูอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้จบนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปต่อ แบบนี้มันง่ายเกินไปมันอาจจะฟลุกก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะ ไปสวยลูกเคมาโอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบหกบาทครับ อุ้ยห้าพันแปด อันนี้เราซื้อ bet ยี่สิบนะครับ bet ยี่สิบก็ซื้อที่หนึ่งพัน โอ้ my god ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทครับ อุ้ยหมื่นแล้วอะ เนี่ยครับถ้าเป็นท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูอยู่นะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถอนได้แล้วครับ แต่เดี๋ยวเราขอทดลองอีกทีหนึ่งเผื่อมันฟลุกไง นะครับ <coughs> ดูนะไอ้หกแถวที่เป็นแนวตั้งนะครับหกแถวที่เป็นแนวตั้ง ก็ หมุนนี่แบบนี้ แสดงว่าหมุนด้านบนหนึ่งด้านล่างสามนะครับ ดูที่ตัว scatter นะ หมุนบนหมุนล่างไม่สำคัญนะครับ นะหมุนตรงไหนก่อนก็ได้แต่ให้ดูตามสัญลักษณ์เลขแปด scatter มานะครับว่ามันอยู่ ตรงไหน โอ้โหเหี้ยผ่านเฉย ไปดูครับ สิบคูณสิบสี่นะครับ หืม ว้าวแน่ ว้าวแน่ โอ้ยมาแล้วลูกสิบช่องแรกหน่อยไม่มาได้มังกรเฮ้ยสิงโต <laughs> เฮ้ยมันติดเป็นมังกรทุกทีเลยนะไอตัวนั้นนะ ดูยังไงเป็นหน้ามังกรวะ ห้าร้อยสิบแปดบาทครับ <coughs> ตัวองค์สวยเหี้ยอะไรไม่มีคำนวณ ยังครับในสามหมุนสุดท้าย โอ้ยังเงียบอยู่ครับ มาสองแดง โอ้โห รอบนี้ขาดทุนไหมครับ ก็อย่างดีนะครับอย่างดีได้กลับมาหกร้อยสามสิบบาทถือว่าขาดทุนไม่เยอะขาดทุนไปสามร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยลุ้น scatter หนึ่งตัว ลุ้น scatter หนึ่งตัว อือหือมาแม่งซื้อเลยดีกว่า อ่ะนี่เหมือนเดิมนะครับหมุนบนแถวแนวนอนมี scatter หนึ่งตัวนะครับก็หมุนบนหนึ่งครั้ง แล้วก็ด้านล่างหมุนสามครั้งนะครับมี scatter สามตัว มันก็ ไม่ตันอ่ะเนาะเพราะว่ามันมี scatter น้อยนะครับ สุดๆก็ไม่เกินสิบหก ยกเว้น scatter มาทีเดียวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวครับซึ่งมันยากมากนะครับที่โอกาสจะมาแบบนั้น มา สวยๆใสๆ สิบคูณสิบสี่ ฟาบลูกเจมา อือหือตก ประทัดกับฉาบ โอ้โหปลาทองสามร้อยห้าสิบ ยังไงลูกเคดอกนี้สวยครับ อืม อย่างโอ้โหฉาบมาสวยพี่สวยครับแบบนี้ สี่ร้อยยี่สิบบาท อีกห้าหมุนครับ มีคำนวณสักครั้งหนึ่งก็ไม่ขาดทุนแล้ว เออนั่นไงก็ว่าแล้ว <laughs> มาครับเลยสองหมุนสุดท้าย ยังไงดอกนี้ลูกสิบเต็มข้อไปเลยลูกเคก่อนประทัดลูกเคประทัดโอ้โหไม่ตก สักช่องหนึ่งเลย เอามารอบนี้ครับ เคน้อยเค เคเคไม่มาได้เอครับได้ลูกสิบได้ปลาทองสวยสวยสามร้อยเก้าสิบสองบาท ยังไงตรงนี้ลูกเจมาขออีก ขออีกทุกคนครับอีกที่หนึ่ง หมด ก็ยังได้อยู่นะครับถือว่ายังโอเคอยู่ ได้อีกแปดร้อยสี่สิบบาทดูยอดรวมฟรีสปินรอบนี้ครับเอ้ยเฮ้ยเอ้ยหน้าจอเป็นอะไร หน้าจอเป็นอะไรทุกคนครับโอ้โหแม่งเอ้ยรวมเงินพอดีได้ สองพันสี่สิบสี่ บาทนะครับ เฮ้ยละคะ เนี่ยครับพอมือไปไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะจอมันก็จะดับนะครับรวมเป็นที่สำรองไฟเดี๋ยว สำรองไฟกูหรือเปล่าวะ ก็ยังดีอยู่นะไม่เห็นเป็นอะไรเลย แล้วมันก็ออกลูกดับแบบนี้บ่อยนะครับก็ รู้ทำไมเหมือนกัน แล้วเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานหรือวันก่อนแล้ววะ ก็ ลอง ปั่นไปสักพักแบบนี้เหมือนกันนะครับอยู่ๆมันก็ดับฟุบขึ้นมา กูก็งง แล้วมันก็ติดกลับมาเหมือนเดิมนะครับมันดับเป็น แบบแวบๆแบบเหมือนไฟมันหลวมอะไรก็ตาม <laughs> ช่างแม่งมันเล่นต่อ เหมือนเดิมนะครับด้านบน scatter หนึ่งตัวใช่ไหมเมื่อกี้ ด้านบนหนึ่งด้านล่างสามเหมือนเดิมครับ อย่า ไอ้ยา ไอ้ยา เฮ้ยหมุนได้ว่ะผ่านสบายสบายเลย ฉาบมาเต็มข้อตรงนี้ห้าร้อยหกสิบ สวยสวยมาแตกเป็นวายช่องสามตรงนี้ มันต้องมีต่อดิทุกคนครับได้ลูกเข็มอีกแปดร้อยเก้าสิบหกบาทครับ โอ้เรียบร้อยไม่ขาดทุนอีกแล้วไม้นี้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดบาทครับ โอ้โหฉาบน่ากลัว แหมมาได้ โอ้ยแปดร้อยสี่สิบนิดเดียวเองนะลูกเค อัดทาดไป โอ้โหคิวกับเจสลับกันนิดเดียวนะครับ ได้เพิ่มมาอีกตอนนี้ยอดรวมไปหมื่นสองแล้วว่ะ ทุนเราอาจจะเยอะนะครับทุนละห้าพันนะเรามา ทำตามสูตรของ เพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มาบอกกันนะครับที่ทักมาบอกส่วนตัวเลยนะ ก็ ใครที่มีเทคนิคดีๆสูตรดีๆแบบนี้เพื่อนๆครับ ก็ลองเอามาบอกกันได้นะครับ จะได้เอามาเผยแพร่ต่อให้คนอื่นที่เขายังไม่รู้ด้วยนะ ป๊าบลูกเจอีกแล้ว ทำไมไม่ติดตัวเพลงเลยวะ ได้ <laughs> ไปหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับก็ยอดรวมไป สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปดบาท กำไรต่อเนื่องว่ะกำไรต่อเนื่อง เกือบทุกรอบเลยนะดูดิ โอ้โห หรือว่าเรา พอแค่นี้ดีกว่าเพื่อนๆครับ เนาะ ก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรก เนาะ เอาสูตรนี้ได้ผลนะครับใครอยากลองทำตามก็เชิญตามสบาย นะครับ ที่มัน มันมีสองพันเจ็ดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาแบบนี้แหละ อ่าอันนี้หมุนล่างอย่างเดียวนะครับ หมุนล่างอย่างเดียว ให้มันเหลือไว้สักหมื่นหนึ่งถ้ามันเผื่อมันตกดำไง ได้ไหม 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 อีกทีเดียวมันครับ โอ้ยถ้าเกิดว่าไม่ตกดำนี่ถือว่า ดู scatter นี่ได้ผลเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้หลากหลายเวลานะครับถ้าเกิดว่ามันได้ผลจริงก็ลองเอาไปใช้กันดูเนาะ อ่ะรอบนี้น่าจะ กินเกลือมั่งแหละผมว่านะ เอาสิบแตกเป็นวายไหมครับโอ้โหไม่เจ็ดร้อยสิบบาทไม่ขาดทุนอีกแล้วทุกคนครับได้สองแดงมาแตกเป็นวายไปเฮ้ยปะตาช่องเล็ก ไอ้ยาได้ลูกคิวปะตาช่องเล็ก ไม่ได้ครับทุกคนครับ ได้อีกสองพันสี่ร้อย สวยเพื่อนหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทได้ลูกสิบตัวนึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท เอไหลๆฉาบกับคิวมาเจ็ดร้อยหกสิบแปด โอ้โหยี่มึงจะคำนวณอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้มันครับลูกเอหน่อยอือหือเอไปตกช่องที่สาม ถ้ามาช่องสองนะมึงเอ้ย โอ้ยแค่หมื่นหก สุด พอครับ ห้าพันสามร้อยสิบสองบาท ก็จบไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ถือว่าวิธีการนี้ได้ผลในระดับหนึ่งเลยเพื่อนๆครับวิธีการดู scatter นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อฟรีสปินนะ scatter อยู่แถวแนวตั้งนะครับเราก็กดวงล้อล่างถ้าอยู่ในแถวนอนด้านบนที่แปะนอนมา ก็ให้กดด้านบนนะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่า ท่านจะกดยังไงเนาะ แต่วิธีการของเขาคือกดแบบนี้ไงก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใครมีสูตรดีๆเทคนิคดีๆในการเล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้กับ ท่านอื่นๆได้ดูนะครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะสำหรับเทคนิคนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนเพื่อนๆครับสวัสดีครับ